สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ครับผม วันนี้มาดูนะครับผมเป็นข้อมูลสูตรนะครับผม 10 หน่วยบนนะครับผมสูตรนี้ก็จะให้นะครับผมตัวเลข อยู่ที่ 3 ตัวนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นงวด ที่ 30 นะครับผมให้เลขเด่นนะครับผม 10 หน่วยอยู่ที่ 5 6 แล้วก็ 7 นะครับผม รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนนะครับผมก็ออก 095 นะครับผม หลักหน่วยล่างนะครับผมก็โทษทีหลักหน่วยบนนะครับผมก็เป็นเลข 5 นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรเลขเด่นนะครับผม 3 ตัวนะครับผมปักที่หลัก 10 หน่วยนะครับผม ก็มีสถิติอยู่ที่ 30 งวดรวดนะครับผมก็ยังไม่ผิดสักงวดนะครับผมมาดู วิธีการนะครับผมคำนวณสำหรับสูตรนี้กันนะครับผมก็จะใช้หลักพันจำนวน 1 ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่าง 1 ครั้ง หลัก 10 ครั้งที่ 2 2 ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่ 2 1 ครั้ง หลัก 10 ครั้งที่ 3 4 ครั้งนะครับ แล้วก็บวกด้วย 3 คงที่ <coughs> บวกตัวเลขนะครับผมที่มากกว่า 1 ครั้งก่อนก็คือเลข 0 นะครับ หลัก 10 ครั้งที่ 3 0 บวกกัน 4 ครั้งได้เท่ากับ 0 นะครับ 6 บวกกัน2 3 บวกกัน 2 ครั้งได้เท่ากับ 6 ทีนี้ก็มารวมแต้มกันก็จะได้เท่ากับนะครับ5บวก2เท่ากับ 7 7บวก6เท่ากับ 13 13บวก1เท่ากับ 14 14บวก0ได้เท่ากับ 14 14บวก3ได้เท่ากับ <coughs> 17 นะครับ เพิ่มแต้มไปก็เป็น 8 แล้วก็ 9 งวดแรกนะครับผมสำหรับสูตรนี้ก็คือรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 079 นะครับผมก็เข้าที่เลข 7 หลัก 10 เลข 9 นะครับผมหลักหน่วย ต่อมางวดที่2นะครับผมก็ได้เท่ากับ7บวก5ได้เท่ากับ 12 12บวก1ได้เท่ากับ 13 13บวก1ได้เท่ากับ 14 14บวก2ได้เท่ากับ 16 16บวก4ได้เท่ากับ 20 20บวก3ได้เท่ากับ 23 นะครับ เพิ่มแต้มไปก็เป็น 4 แล้วก็ 5 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนก็ออก 1 3 4 นะครับ ก็เข้าที่เลข 3 หลัก 10 เลข 4 <coughs> หลักหน่วยนะครับผม คำนวณให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับผม 3 งวดนะครับ แรกแล้วก็จะไปคำนวณในนะครับผมงวดท้ายๆนะครับ จะได้ไม่ยาวจนเกินไป งวดที่ 3 นะครับ7บวก4เท่ากับ 11 11บวก7เท่ากับ 18 18บวก7เท่ากับ 25 25บวก9เท่ากับ 34 34บวก6เท่ากับ 40 40บวก3คงที่ได้เท่ากับ 43 นะครับ เพิ่มแต้มไปก็เป็น 4 แล้วก็ 5 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนนะครับ ก็ออก 8 2 4 เข้าที่เลข 4 นะครับผมหลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 4 นะครับผมได้เลขเด่นเป็น 3 4 5 นะครับ 3 ตัวบนก็ออก 6 5 0 ก็เข้าที่เลข 5 หลัก 10 บนงวดที่ 4 งวดที่ 5 นะครับได้ 8 9 0 3 ตัวบนออก 6 2 8 นะครับผมก็เข้าที่เลข 8 หลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นงวดที่ 5 ต่อมาได้เลขเด่นนะครับผมเป็น 5 6 7 3ตัวบนนะครับผมก็ออก7 6 7นะครับก็เข้าที่เลข6หลัก10เลข7หลักหน่วย ต่อมานะครับผม3 4 5นะครับผมเป็นเลขเด่น รางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็ออก3 3 1นะครับผมก็เข้าที่เลข3หลัก10บนก็ถูกเป็นงวดที่7งวดต่อมานะครับผมได้เลขเด่น4 5 6รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก3 2 4ก็เข้าที่เลข4นะครับผมหลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่8งวดที่9นะครับได้5 6 7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็ออก5 2 6นะครับก็เข้าที่เลข6หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่9ต่อมางวดที่10นะครับผมได้5 6 7รางวัลเลขท้าย3ตัวบน4 6 1นะครับก็เข้าที่เลข6หลัก10บนก็ถูกเป็นงวดที่10งวดที่11นะครับผมได้เลขเด่น4 5 6รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก0 5 5เข้าที่เลข5หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่11ต่อมางวดที่12นะครับผมได้เลขเด่นเป็น5 6 7นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็เป็น6 4 7นะครับผมเข้าที่เลข7หลักหน่วยบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่12งวดต่อมานะครับผมได้เลขเด่นเป็น5 6 7นะครับผมรางวัลเลขท้าย3ตัวบนเป็น7 6 5นะครับก็เข้าที่เลข5หลักหน่วยเลข6หลัก10นะครับก็ถูกเป็นงวดที่13ต่อมางวดที่14นะครับผมก็ได้เลขเด่นเป็น5 6 7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็ออก0 0 6เข้าที่เลข6นะครับผมหลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่14ต่อมางวดที่15นะครับผม5 6 7นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนเป็น4 7 6นะครับผมเข้าที่เลข6หลักหน่วยเลข7หลัก10นะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่15 ต่อมางวดที่16นะครับได้เลขเด่นเป็น5 6 7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับผมก็เป็น7 8 7นะครับผมก็เข้าที่เลข7หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่16นะครับ <coughs> ทีนี้มาต่อกันนะครับผมในงวดที่17นะครับได้เลขเด่น890นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็ออก388นะครับเข้าที่เลข8หลัก10แล้วก็หลักหน่วยถูกเป็นงวดที่17ต่อมางวดที่18นะครับได้ เลขเด่น5 6 7นะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก197นะครับผมก็เข้าที่เลข7หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่18งวดที่19นะครับ3 4 5รางวัลเลขท้าย3ตัวบน5 6 4เข้าที่เลข4นะครับผมหลักหน่วยบนเป็นงวดที่19ต่อมางวดที่20นะครับผมได้เลขเด่นนะครับเป็น5 6 7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับผม3 7 5เข้าที่เลข5นะครับหลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่20งวดที่21ได้เลขเด่น3 4 5นะครับรางวัลเลขท้าย3ตัวบน2 2 3ก็เข้าที่เลข3นะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่21 งวดที่22นะครับผมได้นะครับเลขเด่นเป็น2 3 4รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก5 2 2นะครับผมเข้าที่เลข2นะครับผม10แล้วก็หน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่22ต่อมางวดที่23นะครับได้เลขเด่นเป็น0 1 2รางวัลเลขท้าย3ตัวบน9 2 4นะครับเข้าที่เลข2หลัก10บนก็ถูกเป็นงวดที่ 23งวดที่24ได้เลขเด่น012รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก541เข้าที่เลข1หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่24งวดที่25 2 3 4นะครับ3ตัวบนออก774เข้าที่เลข7เอ้ยโทษทีนะครับผมเลข4หลักหน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดที่25งวดที่26ได้เลขเด่น2 3 4รางวัลเลขท้าย3ตัวบนออก2 2 7เข้าที่เลข2หลัก10บนก็ถูกเป็นงวดที่26งวดที่27นะครับได้เลขเด่น890รางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็ออก403นะครับก็เข้าที่เลข0นะครับหลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่27ทีนี้มาดูงวดที่28นะครับจะบวกให้ดูนะครับผมได้เท่ากับ1บวก4เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ12 12บวก2เท่ากับ14 14บวก3ได้เท่ากับ17นะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็น8แล้วก็9รางวัลเลขท้าย3ตัวบนก็ออก938นะครับก็เข้าที่เลข8หลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่28 ต่อมางวดที่29นะครับได้เท่ากับ5บวก8เท่ากับ13 13บวก2ได้เท่ากับ15 15บวก2ได้เท่ากับ17 17บวก6ได้เท่ากับ23โทษทีนะครับ5บวก8ได้เท่ากับ13 13บวก2ได้เท่ากับ15 15บวก2ได้เท่ากับ27 27บวก8ได้เท่ากับ35 35บวก6ได้เท่ากับ41 41บวก3ได้เท่ากับ44นะครับเอาแต่ตัวทดคือเลข4เพิ่มแต้มไปก็เป็น5แล้วก็6รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับผมงวดวันที่16มีนาคม2563นะครับผมก็ออก446นะครับก็เข้าที่เลข4หลัก10บนแล้วก็เลข6หลักหน่วยบนนะครับผมก็เป็นงวดที่29งวดที่30นะครับผมก็คืองวดวันที่16พฤษภาคม2563ที่ผ่านมานะครับผมได้เท่ากับ3บวก7เท่ากับ10 10บวก5ได้เท่ากับ15 15บวก5ได้เท่ากับ20 20บวก8ได้เท่ากับ28 28บวก4ได้เท่ากับ32 32บวก3คงที่ได้เท่ากับ35นะครับเพิ่มแต้มไปก็เป็น6แล้วก็7รางวัลเลขท้าย3ตัวบนนะครับผมในงวดที่ผ่านมา16มีนาคมนะครับผม16พฤษภาคม2563ออก095นะครับผมก็เข้าที่เลข5หลักหน่วยบนนะครับผมก็ถูกเป็นงวดที่30ทีนี้เรามาดูนะครับผมเป็นงวดที่31งวดที่31นะครับ <coughs> ซึ่งก็จะเป็นงวดวันที่1นะครับผมมิถุนายน2563นะครับวิธีการคำนวณโดยละเอียดนะครับผมใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับผมหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับผมแล้วก็ วิธีการคำนวณนะครับผมก็คือใช้หลักพันจำนวน1ครั้งนะครับหลักหน่วยล่าง1ครั้ง หลัก10ครั้งที่2นะครับผมจำนวน2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่3จำนวน4ครั้งนะครับผมแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ บวกตัวเลขที่มากกว่า1ครั้งนะครับผมก็คือหลักร้อยครั้งที่3นะครับ1บวกกัน4ครั้งได้เท่ากับ4นะครับ8บวก8ได้เท่ากับ16ทีนี้เราก็มานะครับผมรวมแต้มกันเพื่อที่จะหานะครับผม เด่น3ตัวนะครับปักที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผมในงวดวันที่1มิถุนายน2563นะครับ ก็จะได้เท่ากับ1บวก2เท่ากับ3นะครับ3บวก6ได้เท่ากับ9 9บวก5ได้เท่ากับ14 14บวก4ได้เท่ากับ19 19บวก3ได้เท่ากับ22นะครับ เพิ่มแต้มไปก็เป็น3แล้วก็4ก็จะได้นะครับผม เลขเด่นนะครับผมปักที่หลัก10หน่วยบนนะครับผมในงวดวันที่1มิถุนายน2563ก็คือ2 3แล้วก็4นะครับ1บวก2เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ14 14บวก4ได้เท่ากับ18 18บวก3ได้เท่ากับ22นะครับผมก็เป็นนะครับผม เด่นนะครับที่จะปักหลัก10หน่วยบนนะครับในงวดวันที่1มีนาคมนะครับมิถุนายนนะครับผม2563หวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านในการนำไปนะครับผมประกอบ การซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอลาเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ